เฮ้ย ทุกคน ผมจะไลฟ์สด แต่มันมีเรื่องหนึ่ง คือ มันไม่มีคนรอดู มันไม่มีคนดูไลฟ์สด เอาไงดี งั้น วันไหนจะไลฟ์สดดี 28 29 ก็ต้องไป ทำบัตรประชาชน งั้น เออ ก็ได้ วันที่ เดือนหน้าแล้วกัน เดือนหน้า 1 พฤศจิกา เจอกันนะ 1 พฤศจิกาเจอกัน จะไลฟ์สดแล้ว นะ โอเค